สวัสดีครับผมตักษาเช็คอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับวันนี้วันที่ วันที่สิบสองเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นงานประจำปีของอำเภอดอนมดแดงครับวันนี้เฮามาสังกัดโดย ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับวันนี้ โดยออนทัวร์หนึ่งครับโดยอาจารย์คานอครับ มาประจำเพิ่นช่วงนี้จักช่วงหนึ่งครับเป็นช่วงโควิดเนาะครับ แต่ไปพาไปเบิ่งบรรยากาศเบื้องหลังของทีมงานทำงานครับ ไปชมครับ นี่ครับชมบรรยากาศเบื้องหลังครับ ครับทีมงาน เสียกก็มีครับเสียกนี่ครับ นี่ครับนี่คือรถของทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์เป็นรถขนอุปกรณ์ ขนอุปกรณ์ครับ ขนพวกเครื่องดนตรี
โอ้เวลาเขาโฟกัสเขาเขาเวียนลงมาดิโฟกัส เออนั่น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 
นี่ครับตามไป สี่แคบไหม นี่ครับเป็นทีมงานครับบางทีมงานเขากำลังติดไฟครับเป็นไฟเชียร์แบบยื่นออกมาครับรุ่นใหม่ ครับ นี่ครับ ครับทีมงาน นะครับระวังหัวด้วยครับ <laughs> นี่ครับเบิ่งครับป้าวันเราว่าขับรถบัสมาสั่นเราว่า มาขับรถบัสได้ดีบ่ป้าวัน
มาขับรถบัสแล้วจะมาเฮ็ดที่นี่
โอ้ครับมาซอยกันนะครับแล้วทีมจอครับแล้วเราจะมาดูหัวเครื่องเรานะครับ โม เขาเอิ้น นี่ครับมาเบิ่งครับเราห่อใส่มิก บนนี้เราใส่มิกสองตัวครับ มี ครับ Behringer เอ็กซ์ สามสองแหลกตัวหนึ่งอยู่ทั้งเวทีเวทมอนิเตอร์ครับ เดี๋ยวข้างหน้าเขาจะไปเบิ่งกันครับเราใช้ controller ของ ไมโนนี่ครับ เอฟ บี อาร์ ครับ อันนี้คือหัวเครื่องครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศเบื้องหลังครับ ครับ เดี๋ยวเขามามาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆของทีมงาน ระหว่างทีมงานอุบลสายันซาวกับทีมงานปฐมบันเทิงศิลป์เป็นพวกแดนเซอร์เป็นทีมงานแดนเซอร์ ทีนี้เพิ่นกำลัง จับของเจ้าหน่อยสตาร์เครื่องปั้นให้เพิ่นนี่ครับเบิ่งอ้ายเพิ่นกำลังสิจัดของแต่งหน้า นะครับนี่คือเป็นผู้ สร้างสีสันก็นักแสดงครับองค์ประกอบของหมอลำหมอลำห้องสามีแดนเซอร์หลายท่านแห่งดี นี่ครับ อ้ายเพิ่นกำลังเขียนชื่อไว้เดี๋ยวเขาจูบออกแว่น กระจก นี่ครับ นี่คือเป็น ตู้โหลดครับ ของบริษัทเอนจิเนียร์ครับของวาเทคส่งมาให้ใส่ครับ บริษัทเอนจิเนียร์ ครับมาเรื่อยๆครับ แต่จังหน่อยเดี๋ยวสิมาลาดเสริมสวยอยู่ช่วงนี้ช่วงนี้ ถ่ายทำกัน
มาเอา
นะครับ
ไปเมียน
เอาเมียมัน
เอาย่อมิลีเดียไปเมียนเพราะว่ามัน
มัน
มันนี่แล้วหมดแล้วย่อหมดทุกคนแล้ว
เดี๋ยว เอามาในโมเมนต์ซีรีส์อันนี้อันนี้โมเมนต์ซีรีส์แหลกนะครับอันนี้คือยาย้อมผมครับ นะครับ เอาเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เอาบางทีมงานเพิ่นไปเรื่อย ก็เอาเพิ่งเขาสิไปอาบน้ำ อ๋อไอ้ฝากไว้ทั้งหมดนะอย่าไปกินน้ำข่อยเด้อน้ำยาย้อมผม ครับไอ้บางทีมงาน อันนี้ไฟคอสตูมของเรา นี่ไฟคอสตูมของเรา นะครับ นี่ครับเป็นคุณคุ้นนากันดีครับก็ไฟคอสตูมของเรา
เป็นคุณคุณหนาวะ
ครับของน้องรูรูครับ
น้องแม่มึง
นี่
น้อง
โอ้ย โอ้ครับผมโอ้พูดไม่สุภาพเลยนะครับช่วงนี้
ออกซื้อแหม่เย้ย
เอามันอื่นบ่เพาะเนาะ
เอากับกำลังไล่ผ่านเพจพยันอยู่เนาะกับน้องลูลูเลย
สวัสดีค่ะ
ว่า
เออน้องก็น้องกับสัน
น้อง อยู่ว่าน้องบ่น้องแม่จังใด นี่ครับ
ป้า เว้ยกันนากะนาออนก็คนไหลอยู่เนาะ
อันนี้ นี่ครับผม ครับนางเอกแพ้กำลังโซกันอยู่ <laughs> กับคุณแม่ของบัวสวรรค์ นะครับ ครับผม ในภาพชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
เอาได้ให้มันดีๆนั่นน่ะ หยิบหยับ
พอชมบรรยากาศเบื้องหลังไปเรื่อยๆ
สิบสามเมษายนหกหก ไปเรื่อย
ๆครับ
บ่ลงทางไปใส่บัว
ครับเบิ่งทีมบรรยากาศ การบริเวณงาน นะครับ ครับ ครับ ตัวใส่ของอะเมเจอร์ซาวครับ เปลี่ยนดอกมาใหม่ครับ โดยเฮียทรงครับเพิ่นจัดให้ครับเฮียทรงเพิ่นจัดให้ครับเป็นดอกอะเมเจอร์ซาวครับนี่พาไปเบิ่งบนเวทีครับ ครับบันไดขึ้นเนาะ แล้วเรามีแคทวอล์กด้วย ครับ แล้วมาชมบรรยากาศด้านหน้าเวทีเนาะ นะครับ มาดู power amp ครับ power plug ของเราใช้ Vortex power amp ใช้ Walk ครับ วี สิบห้า ครับ ครับ เอส เอ อี ครับภาพชมบรรยากาศด้านหน้า ครับนี่ครับ โดยอาจารย์ข้างนอกกำลังย่างมากครับ นะครับโอ้ ไอ้ไอ้เจ้าคือรอแท้ไอ้ ครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านหน้าว่าเพิ่นใส่หยัง เอกอาจารย์ข้างนอกมาอยู่ไว้ บ่มาเนาะครับนี่ครับคู่แฝดของอาจารย์ข้างนอก ชัดอีก ครับ ครับมาชมบรรยากาศด้านหน้าเขาเขาจะมีเช็ดวอล์กออกอยู่ มาข้างหน้าอีกยืดมาข้างหน้าตู้ลำโพงนะครับ ยาวสุดอยู่ข้างหน้าตู้ลำโพงเลยแคทวอล์กของเขา นะครับ กระด้านหน้าฮะเนาะ นะครับ ครับมาเบิ่งอาจารย์ดนตรี คนนี้เตรียมอุปกรณ์เซาซิก นี่ครับไอ้ไส้ของจักกันมากกันไล่ล่าลาฟาปีแล้ว แต่ยังแบกกวางคือเก่า <laughs> อาจารย์ผู้ชี้บอร์ดครับ เชิงครับ นี่ไอ้นี่ไอ้ยมนี่โอ้สุดยอดเลยครับมือกองทอม
เอาน้ำใส่หัวมาหนึ่งบาทแล้วครับ
แม่นป่ะครับเออไอ้ซี่งามไปเลยเนาะโอ้ เดี๋ยวจะตู้เสื่อมให้ครับเดี๋ยวเสื่อมค่าให้ สูบเอา โอ้นี่ครับ เบิ้งครับพี่น้องครับเพิ่นออกแบบไฟมาใหม่ครับนี่ครับทีมงานเขาเสริม
สูบหลายครับสูบหลาย
สูบยังครับสูบน้ำครับ เออ ธรรมดานะครับ นี่ครับ ยืดไฟมาอีกสองหลอดโฟกัสเป็นสีงามเป็นไฟเคีย
โซ่ได้ไปอันคล้องน้ำกันนะ
อ่าครับ อาจารย์ครับนักดนตรีเพิ่นกำลังเล็งช่วงนี้อาจารย์นักดนตรีหลาย นี่ครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์ จากเอารถมา มาจากนะครับรถบัวสวรรค์หมอ รถจะเป็นรถบัวสวรรค์นี่พ่อ
สวรรค์ละขั้นดำ
เมียนญาติด้วยนะครับน่าพ่อไปเลยครับ นี่ครับหัวหน้าวงมันมาหอดแล้วคุณพ่อดาบซอครับ
สวรรค์บ่ โอ้ยยูทูบเบอร์ตัวนี้
<laughs> ยูทูบเบอร์
อ๋อสวัสดีแฟนคลับของ
สายันสาว
สายันเศร้าครับ
ครับผม
มาพอกันนี่แหล้วกับสายันเศร้ามื้อนี้
<laughs> บอกกันโดยตรงกับ
ประจำละไปบ่ซะแล้วก็ได้ที่นั่นเรื่องเลย
ประจำ ญาติเอาประจำอยู่ลงอ่ะ
เออ โว้ย กะ ฮอดแต่ยามใดมื้อนี้
ผมบ่
เด้อ
เด็กหน่อยมาฮอดแต่เมื่อวานเนี่ย
ติ
เล่นเขานอนเมื่อคืนเพราะผม
โอ้นอนอยู่นอนอยู่พี่ได้ติ
แม่พ่อผมมันว่าเมื่อเช้าก็ไปก็พอไง ก็กลับมาเหมือนกันรถบัวสวัสดิ์ละมั้งเนี่ยรถ
บัวสวรรค์บ่
ครับผม
เดี๋ยวพ่อถามก่อน
ครับ สามเจ็ดนี่หกสามเจ็ด นี่ครับ นี่รถคุณพ่อเพิ่นสิเข้ามาในบริเวณงานพอคุณพ่อเพิ่นรถเพิ่นแก่ เพิ่นบรรทุกพระ นะครับเป็นพระ เป็นอย่างได้พาไปเบื้องหน้ามีครับ นี่ครับไอ้เฮียบัตรกำลังอยู่โอ้เฮียบัตร เดี๋ยวเราสิเดี๋ยวครับสิว่ามาตามมาหาเฮียบัตรไปเบิ่งเครื่องปั่นกันนะมันเป็นอย่างคือบ่ติด
บ่เกี่ยวดอกไปทางอื่นไอ้สัตว์
เอาไปสตาร์ทเครื่องปั่นก่อนสิมาพี่ตัว
บ่เดี๋ยวกูจะไปหาดูอาหารการกิน
เออก็สตาร์ทไฟได้แล้วมันสี่ห้าโมงแล้วพอ ครับว่าอาจารย์ข้างนอกครับ นะครับโดยอาจารย์ธนอครับ พามาเบิ่งเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังงุ้มเศร้าๆอยู่แถวนี้ เด็กยินข่าวว่าเจ๋งคักไป ไปกันทรวิเชษว่าคั่นสุดยอดเลยมือซ้าเขาว่าเอาสวัสดีครับอาจารย์ขนอครับ เอาบ่แม่นตัวนี้โอ้ยพ่อแน่โอ้ โอ้ยสวัสดีอาจารย์ขนอครับโอ้ อาจารย์ บอร์ดไฟรุ่นนี้ซื้อมาจากไหนครับก็ดีเลย บอร์ดไฟไว้นี่นี่หยัง โอ้บอร์ดไฟรุ่นใหม่นี่ครับมือมีระดับโลกครับ อาจารย์ขนอใส่เพิ่นเจอวิ่งมื้อนี้โดยขนอพรประถมครับ อุปกรณ์ให้กินครับน่านี่ครับบอร์ดไฟเฮาเจอกับมือไฟได้หมดแรง นี่ครับเป็นบอร์ดของคิงคอง คิงคองครับปั๊บปั๊บ นี่ครับมือไฟเฮาครับหัวเหลี่ยมมงๆแล้วโอ้ย อ่ะฮะไฟเนี่ย เจ้าเล่นไฟงามๆเด้อมาแรกเด้อเดี๋ยวนะครับเบิ่งไฟเดี๋ยวนะ บอร์ดไฟรุ่นนี้โอ้ยสุดยอดเลยคือบ่
ไฟคุณไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือ power bank ครับ เป็นสะพายครับ power bank ยื่นยูพีเอสเพิ่นว่า power bank รุ่นใหญ่ นะครับน้องแนทกำลังย่างมากครับ ไปเบิ่งด้านหน้าเวทีของเขา เพื่อขึ้น ขึ้นป้ายเรียบร้อยแล้วครับประถมบันเทิงศิลป์ครับ ขึ้นป้ายครับเพราะมี ด้านนี้จะเป็นทางเข้างานฝั่งนี้จะเป็นแม่ค้าพ่อขายครับ นะครับเนาะ <laughs> ประกาศนะว่ารถบัวสวรรค์เลยเนาะ เนาะครับมาเลยครับตามติดตามชมกัน นะครับบรรยากาศในที่เขาอยู่ ช่วงนี้มันถึงแสงสีเสียงครับจะเปิดแสงขึ้นโอ้งามมากอย่างคักเลย นี่นะครับเฮาพัฒนาไปเลยครับทีมงานอุบลแสนซ่าเฮาขอแต่บอกว่าจะเป็นเฮียหมูดุมพเนจรโอ้ย ครับอยู่ทางลาดพอดีโอ้ทันซีพอดี โอ้ครับเฮียหมูเพิ่นบ่ย้านความสูงเด้เพิ่นว่า
ตยบตยบ ตยบแปลว่าอะไร
อ้าว
ถ้าคิดไม่ออกแล้วจะบอกให้ก็ตักจาว่าก็นั่นไงโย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 
ม่วนไว้ม่วนบ่
โอ้ยมวนตักตักปืนมวนครับ
แต่เขาแต่ให้เขานะครับ
ว้ายมึงเป็นไผ่
นี่ครับบรรยากาศครับเป็นจังซี่นะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้ว นะครับ นี่คือผู้บริหารครับเพิ่นเป็นคนง่ายๆครับตลกตลกครับ นี่ครับอ้าวหัวหน้าอ้น นี่ครับหัวหน้าอ้นมาแล้วครับ ไปศาสตร์ก่อนเขาจะแต่เขาเป็นไปศาสตร์ บอกแล้วบอกไปชาติดู เดี๋ยวเขา เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้สำนีก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพอกันคลิปหน้าครับแก้ว